ว้าว ว้าว เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอนี่แค่ opening นะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของพลบวรและนี่คือไปเซเยเทเต เออ
ก็ตามที่เราสัญญากันไว้ว่าเดี๋ยวเราจะมา
สัญญากับใคร
สัญญากับคุณผู้ชมไงในคลิปที่เราปล่อยไปเมื่อไม่นานวันนี้เพราะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะปล่อยเมื่อไหร่
โน
<laughs> ก็ เดี๋ยวเราสัญญากันนะว่าเราจะถ้ามีอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับ Queendom อะไรอย่างเงี้ยเนาะจะมาเราสองคนไม่ทิ้งแน่นอนเรามาแน่นอน
ใช่ ก็เนี่ยแหละวันนี้เราจะมา reaction กันสำหรับ opening show แต่ว่าก็คิดว่าอาจจะแบบไม่ได้แบบยาวทั้งคลิปที่เขามีมาในที่ลงในช่องเพราะว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่า Queendom รอบ Queendom Season 2 เนี่ยหลายๆวงเป็นวงที่พวกเราสองคนเองอะก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เฮ้ยนี่ฉันรู้สึกนะฉันรู้สึกว่าแบบ
ใช่
มันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่แบบเราจะเปิดใจแบบเต็มที่เลยเว้ยเพราะว่า
นะ
เราก็จะไม่ได้รู้จักเขาว่าแบบโชว์ของเขาเป็นยังไงอันเนี้ยมันคือความสนุกสนาน ของคนดูตรงนี้แหละ
ใช่สำหรับฉันรู้สึกว่าวงที่ฉันไม่ได้ตามก็มันจะเป็นอะไรแบบว่ามันจะเป็นสะพานเชื่อมที่ทำให้เราอ่ะได้รู้จักวงพวกนี้มากขึ้น
เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเนาะตามลำดับที่เขาปล่อยออกมาที่จริงปล่อยออกมาตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน
ก็คือวงแรกก็คือจะเป็น VIVIZ นั่นเอง
เย้ Gonna get it pop pop the music ตึ๊ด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  What do you call
What do you call yourself?
เรียกตัวเองว่าอะไร โอ้ไม่ผิดคาด กับบ๊อบบ๊อบ
อ้าวมันอยู่แล้ว
วู้ อ้าว คนนี้คือใครอ่ะฉันไม่เห็นหน้าซินบีหรอ อ๋อน่าจะซินบีแหละ อ๋อ อึนจีใช่ไหมน่ะ อ่ะอึนจีใช่ฉันจำได้ว่าอึนจีผมสั้น วู้ เออ ออมจีอุ้ยชุดนี้สวยนะ
ยังไง
โอ้
มีความแบบดิสโก้เนาะมีความดิสโก้เอ็กซี่หน่อยหน่อยดูดิไม่ดิสโก้ตรงไหนอะ
เออ เอออุ้ยอุ้ย
โอ้
เออลำโพงกับน้ำ โห
เออ
Wish Dream is
จะพูดไปก่อนเลย
ก็ ฉันคิดว่าจะมาเป็นจะแบบโชว์แบบเพลงด้วยนะแบบว่า
แบบบ๊อบบ๊อบ
เออมีแบบมีเนื้อร้องนิดนึงแต่พอแบบโชว์เต้นทั้งสามคนรู้สึกเฮ้ย มันแบบมันว้าวอยู่นะแบบเป็นอะไรที่ ไม่คิดว่าจะเจอด้วยซ้ำแบบไม่คิดว่าแบบว่า
เต้นล้วนๆอ่ะนะ
เออเต้นล้วนๆนี่ก็อาจจะแบบว่าอาจจะ เขาเรียกพูดไงมันพูดไม่ออกเลยอ่ะแบบมันว้าวมากอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าทั้งสามคนเลยนะทั้งอึนจี ซินบีแล้วก็ออมจีเนี่ยแบบรู้สึกว่าสนิทแบบมาเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ย
คน inner หรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า ก็ต้องยอมจริงๆคือนี่รู้สึกว่าแบบ แต่ก็ยังแอบงงๆนะส่วนตัวฉันยังแอบงงๆกับคอนเซปต์เล็กน้อยอะไรเงี้ยยังไม่ค่อย get it เท่าไหร่ในการสำหรับการดูรอบแรกเพราะว่ายังแบบเอ๊ะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็มีความดิสโก้มีความแบบ butterfly มีความแบบ
อือฮึ
เซ็กซี่หน่อยยอมรับในเรื่องของการเต้นในเรื่องของการเอาเวที
อยู่อุ๊ย
อันนี้ไม่ใช่ไม่ยังไม่เรียกว่าเวทีแล้วกันเรียกว่าวิดีโอเอาวิดีโออยู่แบบตราตรึงแบบ
เออเอาตัว ฮะ
ทำให้เราโฟกัสไปที่นางทั้งสามคนได้
ใช่แล้วฉันน่ะ มองในมุมนี้เดี๋ยวขอดูหลายๆคลิปก่อนแล้วค่อยมาพูดกันท้ายคลิปดีกว่าว่าความรู้สึกฉันเป็นยังไง
โอเค เดี๋ยวเราก็ไปต่อกันลำดับต่อมาก็คือลูน่าไปดูกันจ้า
ลูน่า มีความดวงดาวเนาะ อุ๊ ติดไมค์แสดงว่ามีร้องเพลงแน่เลย
เออ เนี่ยเนาะความคนเยอะ
อืม
เราสามารถแบบ create โอ้ โอ้เป็นแนวแบบ ballad นิดนึงเนาะ
เออ
ปกติจะเห็นแบบกระแทกกระแทกหน่อย
โอ้
หรือว่าเขาเต้นล้วนๆเลย
แต่มีการติดไมค์นะ
แต่ติดไมค์
เอองงเหมือนกันแบบ
เออ
ดูมีความบอยแบนด์มากเลยอ่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แบบด้วย costume ด้วยแบบ
ความบอยหน่อยๆโอ้
ท่าเต้นอะไรต่างๆว้าว
ร้องไหม
อ่า
อ่า โอ้
점점 더 다가와줘. 중력을 거슬러줘. 운명도 우리 서로 알아갈 수 없게. You I'm talking about you.
โอ
เออ้ โอ
โอ้แบบ
้ เหมือน Mega Crew อ่ะ
โอ
เหมือนโช้ว์เต้นแบบ Mega Crew คนเยอะ
เนื้อเพลง
ฉันว่าเขาไม่ทิ้งความแบบเท่ของเขาเว้ยแต่เพียงแค่ปรับให้มันดู
อ่าใช่
ballad ให้มันดูพริ้วแต่แบบ
ให้ดูให้มันเป็นผู้หญิงมากขึ้น
เออให้มันมีความแบบ ballad แบบสวยงามแต่ inner ข้างในยังมีความเท่มีความ cool อยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า
อ่า
เออตรงนี้คือสิ่งที่ฉันชอบมากเลย
โอ้ก็
ตอนแรก
ฉันอะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือฉันลุ้นมากว่าเขาจะลองไหม
เออเออเหมือนกันเหมือนกันว่า
แต่ก็แบบเอ๊ะติดไมค์มันต้องลองหรือเปล่าถ้าไม่ลองแล้วติดไมค์ทำไมอะไรเงี้ย
เออ เออแต่มันก็แบบทำให้เราว้าวได้ในตอนเกือบสุดท้ายเลยก็รู้สึกว่าเออเป็นวงที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยขอดู
อืม
stage ในรายการเต็มๆเลยก็ได้ละกันว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยว้าวหรือว่าเราอาจจะเป็นแบบว่าแฟนคลับลูน่าอีกหนึ่งคนก็ได้
เธอแล้วฉันจะบอกว่าแบบอย่างที่ฉันน่ะเคยคิดในใจเว้ยว่าแบบปกติลูน่าเขาจะเป็นสายแบบ เท่ๆแล้วก็แบบ
performance อ่ะ
เออแบบ performance แบบจัดๆกระแทกกระแทกหน่อยอะไรเงี้ยแต่แบบพอมาอันนี้แบบ
อ่ะฮะ
เฮ้ยลูน่าแบบพลิกมากขึ้นอะไรเงี้ยแบบมาในสายที่แบบดู soft ขึ้นดูแบบ
อ่าอ่า
มีความพริ้วขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าเออเริ่มอยากแบบจับตามองต่อไปว่าแบบเฮ้ย
อ่า
ลูน่าจะแบบ ปรับเปลี่ยนรูปแบบของวงตัวเองอะไรไงให้แบบว่า มากยิ่งขึ้นอ่ะโอเคไปต่อกันที่วงที่3กันนะจ๊ะกับ
กัน
Brave Girl ไปดูกันจ้า
เย่ ไงล่ะ
ยังไงล่ะ อ่า
เออ เออโอ้
โอ้
เออเห็นไหมล่ะลายน้ำ
ดึงจ้าดึงจ้า โอ้ย
โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ
สวยมากโอ้
You ready?
วู้
เออ
โอ้ดี อ่า
ว้าว
เออเออเออ
โอ้
วู้ โอ้ถ้าอยู่ในคอนเสิร์ตคือแบบกรี๊ด
มันแน่ เออ
เน้นเน้นเต้นเน้นเต้น
เน้นเต้นมาสายเต้นอีกแล้ว
เน้นเต้นเน้นเต้น อ่ะยังไง
โอ้ยสำหรับฉันนะรู้สึกว่า
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเนาะ
เออมันเซอร์ไพรส์อีกแล้วว่า
เพราะปกติว่าเหมือนถ้าเห็นนะ Brave Girls เขาจะมีความเป็นผู้หญิง แต่อันเนี้ยมีความแบบ masculine เข้าไปแบบเยอะมากๆ มีความแบบ boy เข้าไปอ่ะ
อ่าใช่
ก็เลยแบบว่า เฮ้ย เท
อ่ะ
่
ฉันน่าจะทำฉันมองว่า เนี่ยฉันรู้สึกว่า Brave Girl เนี่ยพยายามฉีก แบบว่าภาพลักษณ์ของวงอยู่นะจาก opening show อันนี้นะจะรู้สึกว่า แบบจากที่ผ่านๆมาแบบว่าเป็นสายแบบ
เออสายแบบว่า
vocal เออ vocal เต้นเบาๆแต่พอมาเจออันนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ก็บอกไปเลยสิคะว่าไม่ได้มาเล่นๆ
เออเห็นไหมล่ะก็ฉันอะ Brave Girl ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่รู้สึกว่าฉันตั้งใจเชียร์
เฮ้ยแต่ดูอันนี้ก็แบบรู้สึกว่าแอบมีใจอยู่นะ เพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
เฮ้ย ตอนแรกอะได้ยินว่าอุ้ยแบบโรลินแน่ๆโรลินแน่ๆแต่แบบอ่ะยังไงฉันรอนะ
อืม ใช
แต่แบบไม่ใช่โรลินแบบอย่างนี้จ้าเป็นโรลินแบบ
่ โบลิ่งเท่ๆนะเออแบบมีความสไตล์ไมเคิลนะไมเคิลแจ็คสันนะเออ
เออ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 
ก็
เราไปต่อที่วงต่อมานะจ๊ะ เป็นอีกวงหนึ่งที่อ่ะต้องยอมรับว่าเราเนี่ยไม่ได้แบบติดตามเท่าไหร่นะจ๊ะก็เนี่ยแหละมาดูกันว่า
ไม่ได้ตามเลยฉันไม่ได้ตามเลย
จะเป็นยังไง
อ่ะกับอูจูซยอนนะจ๊ะ
เออ ไปจ้า
เมื่อกี้ลืมขึ้นชื่อวงหรือเปล่า Mnet เอาอีกแล้วนะแกงอีกแล้วนะ อ่ะมาอีกอ่ะมาอ่ะอ๋อมีการติดไมค์นะอ่ะติดไมค์แล้วหนึ่ง
โอ้ ย มีความเรื่อง อ๋อมีความแบบเก๋นะ
เออมีความเรื่องราวอีกแล้วนะ
อุ้ย
เออฉันชอบนะดีเลย โอ้
อ๋อ หรือนี่คือเขาจะใช้เวทีนี้จริงๆหรือเปล่า เป็นไปได้ไหม
ฉันรู้สึกว่ามันแบบ ถ้ามีคนดูอ่ะคนเข้าไปดูอ่ะก็เหมาะแต่ถ้ารู้สึกว่าถ้าไม่มีรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยอ่ะแบบเวทีมัน
อุ้ยอ๋อมันเป็นข้างล่างมันเป็นอันนี้มันเป็นจอ
ไม่ปัง ใช่
เออ
약속해 이제 우리 사이에 벽은 안 무너질게 더 멀어지지 않게 다가갈게 너를 잘 알아 느낄 수 있으니까
อ๋อ
โอ้
Oh my god ก็เปลี่ยนชุดในโชว์ไปเลยสิคะ
เฮ้ย
หนู opening show เองนะ
คาดหวังแล้วฉันคาดหวังเลยนะ
โอ้เพลงกลางดีมาก
ก็ที่เล่นนี่ไง
สวยมาก
Love Revolution ไง
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ สวยงาม
เออเป็นวงแรกที่เรารู้สึกว่า ทำให้ว้าวได้ขนาดนี้เลยนะ
หรอ
เออฉันแบบ
ฉันจะชอบทุกวงเลยตอนนี้
ตอนแรกฉันแบบว่า3 วงที่ผ่านมาฉันรู้สึกว่าก็ยังไม่แบบว้าวแต่มันก็ยังไม่สุดแต่พอมาดูอูจูซยอนแบบเล่าเรื่องตั้งแต่แรกอะพอมาเล่าเรื่องปุ๊บกระชากเสื้อไปอีก
ฉันว่าที่เธอว้าวเพราะอะไร เพราะว่า เธอไม่ค่อยได้ติดตาม WJSN
อ่าใช่ฉันรู้สึกว่า
แต่วงอื่นอะ
มี
เราพอเห็นผลงานเขามาแล้วไง
เออใช่
เราเลยแบบ เออ เราเลยแบบเฮ้ยว้าวที่เขาเปลี่ยนแต่เนี้ย เรามาว้าวเพราะว่าเราไม่เคยเห็นโชว์ที่เป็นโชว์จริง
ใช่ อ่ะ
ๆ แล้วแบบดีมากเลยนะ
เลย
คือฉันรู้สึกว่าแบบ เปิดดี มีท่อน twist ช่วงกลางที่เปลี่ยนชุด
ชุด
แล้วแบบทำให้แบบเหมือนแบบมันมีจุดให้ว้าวแบบได้ตลอด ตอนแรกดูเล่าเรื่องแล้วแบบเฮ้ยอยากดูติดตามแล้วภาพอ่ะการทำภาพของเขาคือแบบเก๋แล้วแบบ
เออ
มาช่วงที่แบบร้องหรืออะไรเงี้ยคือแบบ
ดีนะ
เออมันดีมันดีเลยอ่ะ
แล้วฉันน่ะจะบอกว่า Opening Show ขนาดเนี้ย โชว์ต่อไปเนี่ยเริ่ม WJSN เริ่มรู้สึกลำบากแล้วนะ
ในรายการอ่ะคือแบบเฮ้ย
ต้องงัดงัดเลยนะ งัดสุดติ่งเลยนะ
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอนี่แค่ opening นะ อ่ะไปดู วงต่อมาดีกว่าเป็นวงลูกสาวของเธอ
ใช่ Kep1er
อ่ะก็ไปดูกันจ้า
อ่ะ
Attention.
หุย
Now you know who we are, Kep1er.
อ๋อมีความแบบ
เออ วงโยวงโยสาววงโยเนาะไปชงไปชื่อ
<laughs>
넌 보지 마.
อ่า
I take the crown.
โอ้อุ้ยมีมงกุฎด้วยนะน่าเห็นไหมน่ะ
ใช่ใช่ใช่ เป็นควีนตัวน้อย
See the light.
ว้าว โหเสี่ยวถิงฟาดมาก
อ่า
อ๋อมี twist เหรอ
เพลง See the Light
Yeah. Oh,
Oh, the I be closer I can't wait anymore
โหยความคุณแม่
Oh, oh, oh Getting closer I keep it in my heart อุ้ยคารุน่ารักมาก
ดี
나도 몰랐지만 너를 나의 몸을 맡겨 떠나 멀리 너와 내 향한 거왔던 그곳으로.
โอ
อ๋อ
้ โอ้มีรีมิกด้วยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
This is Kep1er.
We are Kep1er.
อ๋อ We are Kep1er อ๋อ
ก็เด็กๆก็การที่เด็กๆทำแบบนี้ถือว่า คนเป็นแม่อย่างเรา ก็ภูมิใจที่ลูกแบบว่าลูกได้ขึ้นเวทีแล้วก็แบบว่าได้เอาเพลงที่แบบว่าในอัลบั้มมาใช้แล้วตอนแรกกลัวว่าเหมือนกันนะว่า Kep1er จะเอาเพลงอะไรมาใช้วะเพราะว่าในอัลบั้มมันก็มีแค่ไม่กี่เพลงถูกไหมล่ะแต่พอเอา See the Light มารีมิกแล้วก็แบบ เออ ก็ดีแต่รู้สึกว่าก็ยังแบบอยากเห็นมากกว่านี้ แต่เข้าใจแหละว่าเป็น opening show ด้วยความแล้วเป็นนางงามตัวน้อย มีป้ายชื่อ Kep1er <laughs> ก็นี่ไงนางงามสายสะพายก็เออชอบชอบ costume นะเป็นสาววงโยบวกสาวนางงาม น่ารักน่ารักน่ารักครับแล้วก็เป็น Keplerian คนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราการที่แบบได้เห็นน้องๆมาอยู่ตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ดีใจกับน้องๆแล้วก็แบบว่าคาดหวังอะด้วยความแบบเป็นเด็กที่แบบว่าผ่าน survival มาแล้วแบบศักยภาพทุกคนมันพร้อมอะ
พูดถึงเรื่องของ performance การเต้น การโชว์ การร้องของน้องไม่เถียง
เออฉันรู้สึกว่าไม่เถียงแต่รู้สึกว่า
แบบรู้สึกว่าชัดเจน ดีงามพระรามสี่
ใช่ ถามว่าแข่งกับหกวงได้ไหมแข่งได้ ได้เลย
อ่ะ โอเค ก็ไปถึงคนสุดท้ายของคุณแม่ของเรา
หญิงเดี่ยวของเราในวันนี้
เดี่ยวนะจ๊ะก็คือแม่ฮยอเร
เย้
ไปเลย
อุ๊ยมีความแบบเสียงบี
มีความแอบหลอนเนาะโอ้ ความขาวดำเธอมันขาวดำจริง
เออ
เขาบอกให้เป็นขาวดำ
ติดไมค์หรือเปล่า
ติดแม่ติด
ติดไมค์เท่ากับร้อง
โอ้
Broke me slow. Six like seven that I let them go. And here's my final chance.
โอ้
อ่าว้าว
방법이 없어 달리 달리 방법이 없어 달리 달리.
โอ้มีมัว
Say my name หรอ
Stop, you better stop. Now I feel
อ๋อ
โอ้
ทุกคนรู้
คุณพระช่วย
것 같아. Oh, you better stop. Oh, you better stop. 방법이 없어 달리 달리 방법이 없어 달리 달리 되돌아갈 필요 없을 것 같아.
อ่า
Oh, you better stop.
แม่จะโชว์ทุกอย่างในโชว์ความสามารถรอบด้านในเพลงเดียวเลยเหรอ แม่
แม่
You be on your
โอ้
อ่า
โหสำหรับฉันนะ แก คนเดียวเอาอยู่
แล้วเปิด
เปิดมา high note เลย
เปิดมาขาวดำ high note
high note แล้วเปลี่ยนไปเต้นอีก
high note แล้วเปลี่ยนเป็นเต้นแล้วร้องอีกแล้วแบบ เอายั่ว
อ่ะพูดเลยว่า คนเดียวเอาอยู่วีวีสามคนว่าเอาอยู่เลยนะคนเดียวก็เอาอยู่เหมือนกัน
คนเดียวก็เอาอยู่ฉันมาคนเดียวฉันก็
สู้ได้
ฉันก็สู้ฉันพร้อมสู้ I'm ready to fight
เออเห็นไหมล่ะ ก็จะมารอดูกันว่าอีก ไม่กี่วันแล้วสำหรับ
ใช่อีกนิดเดียว
EP แรกจะออก ก็นี่ก็เป็น6โชว์6 opening show ที่เรารู้สึกว่า เออมันแบบมันเหมาะสมกับการเป็น opening show แล้วล่ะ
อันเนี้ยคือ เหมือนการแข่งขันเหมือนแบบว่าเป็นการออเดิร์ฟเล็กๆว่า แต่ละวงจะมาเป็นยังไงซึ่งหลายๆวงก็ทำให้เราเซอร์ไพรส์หลายๆวงก็ทำให้เฮ้ย หรือเราอะ
ต้องรอดูวะ
หรือเขาจะเป็นม้ามืดหรือเขาจะอะไรเอาจริงๆนี่แค่ opening เธออย่าเพิ่งแบบตัดสินอะไรเยอะมากเพราะว่าการแข่งขันน่ะ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรวะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เอออย่าเพิ่งนับศพทหารใช่ อ่ะ ฉันนะ อูจูซยอนเลยอันดับหนึ่งให้วันนี้เลยนะเอาวันถ้าวันนี้ให้วันนี้เลยนะอูจูซยอนไฮโอรินแล้วก็ Kep1er ให้
สำหรับฉันฉันชอบ3โชว์นะแบบให้ใกล้ๆกันแต่ก็ แบบมันเบียดกันนิดเดียวอ่ะเธอมันแบบ สำหรับตัวฉันเองอ่ะฉันชอบ ที่แบบชอบสุดๆอ่ะก็คือ ให้ตีคู่กันนะสองโกงก็คือ Brave Girl กับอูจูซยอน
โอ้
ใช่ฉันรู้สึกว่าก็ไม่ได้เหมือนคล้ายๆเธอนี่แหละที่แบบเซอร์ไพรส์กับโชว์แรกของเขามากๆแล้วก็อีกวงหนึ่งก็ต้องให้ลูน่าเอาจริงๆก็รู้สึกว่าคอนเซปต์หรืออะไรเงี้ย
ใช่ อ่า
ก็ให้
มา
แล้วก็แต่จริงๆอ่ะอีก3วงที่เหลือก็คือทำได้ดีแต่นั่นแหละมันคือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ว่า
มันคือแบบจริตของเราที่เราแบบชอบแบบไหน
ความชอบของแต่ละเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมองว่าเออโชว์ของวงเนี้ยมากแบบดีแล้วไม่ควรเพิ่มอะไรแล้วไม่ควรลดอะไรแล้ว
ซึ่งฉันจะบอกว่าทุกโชว์มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันหมดนะจ๊ะไม่แบบอันเนี้ยก็
ข้อเสียที่ต่างกันใช่
อ่ะอันนี้อยากให้มาแชร์กันละกันว่าใครชอบโชว์ของใครอะไรยังไงสุดท้ายแล้วการแข่งขันจะเป็นยังไงเริ่มต้นสตาร์ทก็คือ
ใช่เออ พฤหัสหน้านี้แล้ว31 มีนา
31 มีนาคมนี้นะจ๊ะเราจะมาร่วมลุ้นกันว่าสำหรับครั้งแรก
จะเป็นยังไง
ศึกครั้งนี้จะเป็นยังไง Oh girl
ใช่ อ่ะอุ๊ยฉันลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง
อะไร
น่าจะมี opening show ของ MC สักหน่อยหนึ่ง อ๋อยังไม่โชว์คือรอเปิดทีเดียวเอาทีเดียวเลยเหรอ
ไป I N V U
BU ไม่จ้ะ จินดูวีอุ้ยเก่งค่ะ เออ weekend หรือเปล่าหรือจะเป็นไอหรือเป็นอะไรต้องรอดูใน EP 1ว่าจะมี opening show ของ MC หรือเปล่า
เอออยากให้มีนะอยากเห็นแม่ลองโอเคก็ประมาณเท่านี้นะจ๊ะใครที่มีคอมเมนต์มาพูดคุยต่างๆนะจ๊ะสำหรับ opening show ของ Queendom ทั้ง6วงเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปในนี้นะจ๊ะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็ถ้ามีคำพูดไหนอาจจะพูดผิดสื่อสารผิดไปหรือว่าแบบว่าใดๆเนี่ยก็ต้องขอ
หรือไป เออหรือว่าให้ข้อมูลที่ผิดพลาดหรืออะไรที่แบบว่าเราพูดไม่ถูกใจก็แบบมาบอกกล่าวเราเตือนกันได
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้าเจอกันในวันที่31มีนาคมนี้
้
Queendom Season 2 จ้า บ๊ายบาย
มาแน่บ๊ายบาย